بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. الحمد لله มาเถิดพี่น้องเรามาขอบคุณต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala ในความโปรดปราน และก็จากความดีงาม ความเมตตาจากอัลลอฮ์ที่พระองค์ได้ให้แก่พวกเรา ความประเสริฐหรือว่าความเนียมะห์นะที่ เป็นเรื่องศาสนาที่เกี่ยวกับเรื่องศาสนา ที่เกี่ยวกับเรื่องของฮิดายะห์ เนียมะห์อัลอิสลามนั่นคือ ล้วนเป็นสิ่งที่ สำคัญอย่างยิ่ง เป็นเนียมะห์อันยิ่งใหญ่ และก็เนียมะห์ที่อัลลอฮ์ได้ให้แก่พวกเราทางด้านโลกนี้ เรื่องสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงการมีอาหารมีริสกี ที่ไม่ขาดสาย การมีชีวิต ที่ร่มเย็นอันนี้คือถือว่าเป็นเนียมะห์ จากอัลลอฮ์อีกเช่นเดียวกัน นี่คือเป็นเนียมะห์พิเศษ ที่อัลลอฮ์จะให้แก่บรรดาผู้ศรัทธา เนียมะห์ความสุขที่อัลลอฮ์จะให้นั้น นั่นคืออัลลอฮ์จะให้แก่ผู้ศรัทธาทั้งโลกนี้และโลกหน้า โอ้พี่น้องที่รักศรัทธาทั้งหลาย อัลฮัมดุลิลลาห์อีกไม่กี่วัน เราก็จะ เจอกับ นะมีชีวิตอยู่ ถึง ช่วงแรกของซุลฮิจญะห์นะ10 วันแรกของซุลฮิจญะห์ อีกไม่นานเราก็จะเข้าไปสู่ช่วงเวลา10 วันแรกของซุลฮิจญะห์ ซึ่งถือว่าเป็น ฤดูกาลใหม่อีกครั้งหนึ่งเป็นฤดูกาลอีกฤดูหนึ่ง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะให้ความโปรดปรานให้เนียมะห์ ให้ความบารอกะห์ และก็พระองค์จะประทานความดีงามมากมาย ถือว่าเป็นฤดูแห่งการทำความดีอีกครั้ง ใน10 วันนี้ และรวมไปถึง อายามุตตัชรีกนะ อีกด้วย นั่นก็เพราะว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้าง ปวงบ่าวได้สร้าง ผู้ศรัทธานั้นนะได้สร้างผู้คนนั้น เพื่อให้มาทำความดี เพื่อมาให้ เป็นบ่าวต่ออัลลอฮ์เพียงองค์เดียว เพื่อมาให้พวกเขา ขอบคุณต่อพระองค์ในเนืมาต่างๆเพื่อที่จะให้พวกเขาเคารพภักดี เชื่อฟังและปฏิบัติตามอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และอย่าได้ ตั้งสิ่งอื่นมาเป็นภาคีต่อพระองค์ และก็เช่นเดียวกันอีกที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้โลกดุนยานี้เป็น บ้านแห่งการทดสอบ การเป็นอยู่นี้เป็นโลก ดุนยานั้นน่ะ คือโลกแห่งการทดสอบ มีสิ่งที่ ไม่ดีไม่งามบางครั้งเราต้องประสบ มีสิ่งที่เรา ไม่อยากจะเจอแต่บางครั้งเราก็ต้องประสบ มีสิ่งที่อันตราย เช่นเดียวกันอีก แต่นั่นก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความเมตตาของพระองค์นั้นพระองค์จะช่วยเหลือบรรดาผู้ศรัทธา พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูจะช่วยเหลือ ผู้ศรัทธาต่อศัตรู ช่วยเหลือบรรดาผู้ที่เป็น วะลีของพระองค์ผู้ที่อัลลอฮฺรัก และก็เช่นเดียวกันอีกนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังเมตตาต่อปวงบ่าว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความเมตตาของพระองค์นั้นกอรีบุมมินัลมุฮซินีน อินนะเราะห์มะตัลลอฮิกอรีบุม มินัลมุฮซินีน ความเมตตาของอัลลอฮ์นั้นน่ะอยู่ใกล้ แก่บรรดาผู้ศรัทธาหมายถึงอัลลอฮ์จะให้ แก่บรรดาผู้ศรัทธา และก็พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายังจะให้อภัยอันนี้คือจากความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์จะให้อภัยอีก จะลบบาปให้ ไม่ถือสา แก่บรรดาผู้ที่กลับเนื้อกลับตัวถ้าพวกเขามีความตั้งใจ ยับสุตยะดะฮูบิลไลล ลียะตูบะมุซีอุนนะฮาร แต่ที่ในหะดีษที่ ได้กล่าวเกี่ยวกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นว่าพระองค์นั้น จะเปิดมือของพระองค์จะเปิดพระหัตถ์ของพระองค์เพื่อที่จะให้อภัย ในเวลากลางคืนนั้นอัลลอฮ์จะเปิด จะแผ่มือของพระองค์เพื่อที่จะให้อภัย ยับสุตยะดะฮูบิลไลล บอกว่ายังไงล่ะนั่นคือเพื่อที่จะให้ ก็ให้อภัยแก่คนที่ทำบาปในเวลากลางวัน และก็เปิดมือของพระองค์ในเวลากลางวันอีก เพื่อที่จะให้อภัยแก่ผู้ที่ทำบาปในเวลากลางคืน นั่นคือสำหรับผู้ที่กลับเนื้อกลับตัวไปหาอัลลอฮ์ นั่นคือความเมตตาของอัลลอฮ์นั้นเปิดตลอด ประตูแห่งการสารภาพผิดต่อพระองค์นั้น พระองค์ยังเปิดอยู่ตลอด ดังนั้นนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้อภัย แก่ผู้ที่กลับเนื้อกลับตัว และก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้ให้ มี ฤดูกาล มีเวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ความประเสริฐ ให้ความ ยิ่งใหญ่ นะให้มันมีความดีงามมากกว่าเวลาอื่นๆและก็หนึ่งในนั้นก็คือ ในช่วง10วัน10วันแรกของซุลฮิจญะห์ นั่นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้สาบาน นะกับ10วันแรกของซุลฮิจญะห์ ดังที่มีในโองการหนึ่งว่าวัลฟัจริวะลายาลิลอัชร ขอสาบานต่อรุ่งอรุณ และขอสาบาน กับ ทั้ง10คืน บางก็มีบางตัฟซีรก็บอกว่า10คืนของ รอมฎอน และก็บางก็บอกว่าเป็นของ ในวันซุลฮิจญะห์ แต่นั่นก็ ถ้าเราพูดถึงจะสรุปนั่นก็คือจากความประเสริฐนั้น10วันแรก ของซุลฮิจญะห์นั้นน่ะ ถ้าหากว่าพูดถึงกลางวัน มันก็จะดีกว่า ในช่วงเวลากลางวัน ให้ทำความดีในเวลากลางวัน และก็ถ้าหากว่าพูดถึงกลางคืนนั่นคือ10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน ยิ่งใหญ่ที่สุดกว่า นั่นคือนั้นถ้าหากว่าพูดถึง ในเวลากลางคืนเพราะว่านู่นคือมี ไลลาตุลกอดร ในคืน10คืนสุดท้ายจะมีไลลาตุลกอดร ดังนั้นนะใน10คืนแรกนี้ก็มีหะดีษ ที่ได้รายงาน ที่บอกถึงความประเสริฐของ10วันแรกของซุลฮิจญะห์ ดังที่ ได้มีในสายรายงาน อิหม่ามบุคอรี และก็อื่นๆอีกนะสายรายงานอื่นๆก็มี ที่พูดถึงความประเสริฐของ10วันแรกของซุลฮิจญะห์ ในซอฮีฮุลบุคอรีที่รายงานโดยอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มัลอามัลุฟีอัยยามินอัฟฎอละ มินฮาฟีฮาซิฮิ ท่านนบีบอกว่าไม่มีการงานใดที่จะประเสริฐ ในช่วงเวลากลางวันนะจะ ดีกว่าอันนี้แหละท่านนบีได้กล่าวนั่นคือหมายถึง10วันแรก ยะนีอัยยามัลอัชร กาลูวะลัลญิฮาด พวกบรรดาซอฮาบะห์ก็ถามว่าโอ้รอซูลุลลอฮ์แม้กระทั่งการออกญิฮาดหรือ การออกไปต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ นั่นยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว ท่านนบีก็บอกว่าลัลญิฮาด แม้กระทั่งว่าการออกต่อสู้ก็ยังเทียบไม่ได้ อิลลารจุลุนคอรจายุคาติรุบินัฟซิฮิวะมาลิฮิฟะลัมยัรญิบิชัย นอกจากว่าคนคนหนึ่งที่ออกไปด้วยกับ ร่างกายของเขาและก็ทรัพย์สินของเขา นะในรายงานอิลลารจุลุนคอรจาบินัฟซิฮิวะมาลิฮิ ก็คือออกไปด้วยกับ ร่างกายและก็เงินทองด้วยเอาทรัพย์สินออกไปด้วยออกญิฮาดในทางของอัลลอฮ์ ด้วยเงินทองและก็ร่างกาย ฟะลัมยัรญะบิชัย แล้วเขาก็ไม่ได้กลับอะไรไม่มีอะไรกลับมาเลยทั้งร่างกายเขาและก็เงินทอง หมายถึงได้ตายชะฮีด ถ้าหากว่าใครก็ได้แต่ที่ตายชะฮีดนั่นคือ ถือว่าระดับสูงสุดแต่ถ้าอื่นจากนั้น แสดงว่า10วันนี้คือดีกว่า นอกจากคนที่ตายชะฮีดอย่างเดียว อันนี้คือความประเสริฐของ ใน10วันแรกของ ซุลฮิจญะห์ และก็ในอีกสายรายงานนะ ท่านนบีได้กล่าวมามินอามัลินอัซกาอินดัลลอฮ์ไม่มีการงานใดที่จะ มีความประเสริฐหรือว่ามีความดีนะที่อัลลอฮ์ วะลาอะอซมอัจรันและก็ไม่มีผลบุญที่มันมีมาก มินค็อยรินยะมะละฮูฟีอัชริดดุฮา ฟีอัชริอัลอัฎฮา นั่นก็คือที่เขาจะทำหรือจะปฏิบัติใน10วันของ ในเดือนอัฎฮานั่นคือเดือนซุลฮิจญะห์ ก็เช่นเดียวกันซอฮาบะห์ก็ถามวะลัลญิฮาด ฟีซะบีลิลลาห์ แม้กระทั่งญิฮาดหรือโอรอซูลุลลอฮ์ ออกในหนทางของอัลลอฮ์นั่นน่ะออกไปต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์นั้น ท่านนบีก็บอกว่าลัลญิฮาดฟีซะบีลิลลาห์ แม้กระทั่งญิฮาดก็ยังเทียบไม่ได้อิลลารจุลุนคอรจะบินัฟซิฮิวะมาลิ ฟะลัมยัรญะมินซาลิกะบิชัย และก็เขาก็ไม่ได้กลับมาเลย นอกจากคนที่ออกแนวทางของอัลลอฮ์และก็ไม่ได้กลับมาอีกแล้วหมายถึงว่าได้ตายชะฮีด อันนี้คือ จาก ความประเสริฐในโองการต่างๆนี้หลักฐานเหล่านี้ บ่งบอกถึงความประเสริฐที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ใน10วันแรก ฉะนั้นโอพี่น้องที่รักศรัทธาทั้งหลายเราได้เตรียมอะไรแล้วหรือยัง ได้เตรียมอะไรบ้างแล้วใน10วันแรกนี้ที่เราจะกระทำความดีงาม นะฉะนั้นเราให้พวกเราเตรียมตัวพี่น้อง นะที่จะขยันขันแข็งในการทำความดี นะให้เรามุ่งมั่นอีกครั้ง ใน10วันนี้ด้วยการทำความดี ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ส่งเสริมให้กระทำความดี นะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ทำความดี อัลอามัลุสศอลิฮ์ก็คือการงานที่ดีทุกอย่าง อามัลที่ดี ที่ซอลิฮ์ทุกอย่าง และก็ที่ สาเหตุที่บอกว่า10วันแรกนี้ของเดือนซุลฮิจญะห์นั้นมีความประเสริฐนั่นก็คือ เพราะว่านั่นก็คือเป็นฤดูกาลฮัจญ์ ผู้คนจะไปทำฮัจญ์กัน และก็เตรียมตัวที่จะทำฮัจญ์ อันนี้คือเป็นฤดูกาล หลายคนก็คือเริ่มไปในช่วงเวลาแบบนี้1ซุลฮิจญะห์ เริ่มไปทำฮัจญ์กันเลย หรือบางคนก็เริ่มไปทำอุมเราะห์กัน เริ่มด้วยกับอุมเราะห์ก่อน อันนี้คือจากความประเสริฐของมัน และก็มันก็จะจึงเลยเป็นฤดูกาลที่รวบรวมซึ่ง อิบาดะห์ต่างๆเพราะมีฮัจญ์เข้ามาแล้วใน ช่วงเวลานี้ นะในเดือนอื่นไม่มีการทำฮัจญ์ ก็เลยรวมอุซูลอิบาดะห์การละหมาด การซอดากอฮ์ต่างๆหรือการจ่ายซะกาตก็แล้วแต่ และการถือศีลอด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ส่งเสริมให้ถือศีลอด โดยเฉพาะในวันอาราฟะห์ สำหรับผู้ที่ไม่ได้ไปทำฮัจญ์ และก็การ อิบาดะห์ต่างๆการซิกรุลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ คืออุซูลอิบาดะห์ทั้งหลายรวมกันในเดือนนี้นั่นก็คือรวมไปถึงฮัจญ์และก็อุมเราะห์ด้วย วะอะติมมุลฮัจญะวัลอุมเราะตะ ลิลลาห์ อัลลอฮ์กล่าวว่าจงทำฮัจญ์ และก็อุมเราะห์นั้นนะให้เสร็จเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้สมบูรณ์เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันคือทำฮัจญ์และก็อุมเราะห์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งให้ทำฮัจญ์และก็อุมเราะห์เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็มีในเรื่องของ การซิกรุลลอฮ์มากมาย ใน ช่วงนี้ก็คือมีช่วงวันซิกรุลลอฮ์ การคนที่ไปทำฮัจญ์ก็ซิกรุลลอฮ์อยู่ตลอดในช่วงฮัจญ์นั่นน่ะ นะทั้ง วันอาราฟะห์และทั้งวันอีดทั้งอายามมีนาวันที่อยู่ในทุ่งมีนาล้วนและทั้งหมดนั้น อยู่ในการซิกรุลลอฮ์ และก็เช่นเดียวกันอีกมันมีในเรื่องของการเชือดอัลอัฎฮาหรือว่าชุดเชือดอุฎฮิยะห์ นั่นก็คือเชือดกุรบาน เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ฤดูกาลฮัจญ์อีกเช่นเดียวกัน นะฤดูกาลฮัจญ์อีกเช่นเดียวกันสำหรับคนที่ ทำฮัจญ์แล้วก็ไม่ไปทำฮัจญ์ด้วย ก็สามารถเชือดอัลอุฎฮิยะห์เป็นความประเสริฐพี่น้อง มาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้มาบอกถึงความประเสริฐ ของอุฎฮิยะห์แล้วก็ยังมาตำหนิ นะใครก็แล้วแต่ที่ มีความมั่นคง มีความดีเหลือมากมายและไม่ทำกุรบานนะ มันท่านนบีก็ยังตำหนิคนเหล่านั้น และคนที่ทำอุดฮิยะห์หวังว่าอัลลอฮ์จะให้ความบารอกะห์ให้ความประเสริฐแก่เขา ให้ชีวิตให้มีความสุข เปิดความดีงามให้กับเขาอีกถือเป็นการขอบคุณต่อเนียมะห์ที่อัลลอฮ์ได้ให้แก่เขาในวันนั้น นะนั่นคือวันอีดอัลอัฎฮา อันนี้คือเป็นฤดูกาลพี่น้องเป็นมูเซมที่ จะให้เรานั้นได้กอบโกยความดีอีกมากมาย ส่วนในเรื่องของอามัลอิบาดะห์ ที่ส่งเสริมนั่นก็คือ อามัลซอเลห์ทั้งหมด นั่นคือเรื่องของการละหมาด การถือศีลอดอันนี้คือก็มีส่งเสริมในการทำ ใน10วันนี้ สำหรับคนที่ไม่ไปทำฮัจญ์ก็ ทั้ง10วันก็เป็นการดีทั้งวันที่1ถึงวันที่9ก็เป็นการดี นะแต่พอส่วนวันที่10นั้นน่ะ ก็ อย่าได้ถือศีลอดเพราะเป็นวันอีด นะจนกระทั่งถึง วันอีดที่13นะวันที่13ของซุลฮิจญะห์หลังจากนั้นอีก3วันก็ ไม่ควรในการถือศีลอดเพราะนะไม่อนุญาตในการถือศีลอดเพราะว่าเป็นวันอีดวันเฉลิมฉลองแล้วก็เป็นวันการกินและการดื่มและก็ให้มีการขอบคุณต่ออัลลอฮ์รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็มีให้ส่งเสริมให้ทำการทำฮัจญ์และก็อุมเราะห์นะสำหรับคนที่ ทำฮัจญ์นี่คือวาญิบสำหรับคนที่มีความสามารถแล้ว ส่วนคนที่ไปแล้วก็ส่งเสริมอีก นะก็เป็นการส่งเสริมอีก และก็เช่นเดียวกันอุมเราะห์ก็เช่นเดียวกัน บางคนก็บอกอุมเราะห์นั้นเป็นวาญิบเหมือนกันเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้าง นะวะอะติมุลฮัจญะวัลอุมเราะตะลิลลาห์นั่นคือสำหรับคนที่มีความสามารถ แต่ก็มีบางทัศนะก็บอกไม่ใช่วาญิบเพราะว่า นบีไม่ได้กล่าวในหะดีษ ในฟารดูการทำอุมเราะห์นั่น ในเรื่องรุกลอิสลามท่านนบีบอกฮัจญ์อย่างเดียว นั่นก็มีคีลาฟแต่ว่านั่นก็คือ ทำมันเป็นการดีพี่น้อง ทำมัน เป็นการดีสำหรับคนที่มีความสามารถ หนึ่งครั้งก็ได้ในชีวิตและถ้าหากว่า ยิ่งถ้าหากว่ามีความสามารถอีกนั้นก็ให้ไปอยู่เรื่อยๆนะในการทำอุมเราะห์นั่นนะ ให้หมดวาญิบไปส่วนหลังจากนั้นก็เป็น ฟอดีลาตนะถ้าหากว่าตามทัศนะที่บอกอุมเราะห์เป็นวาญิบ นั่นก็คือให้ทำอยู่เรื่อยๆและก็มีในเรื่องของการ อามานอื่นๆอย่างเช่นการเตาบะห์อันนี้ให้มากไปกับการเตาบะห์สำนึกผิดกับเนื้อกับตัวไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็ ในเรื่องของการอ่านกุรอาน นะการซิกรุลลอฮ์การขอดุอา การบริจาคทานการทำดีต่อพ่อแม่ การดะวะห์ไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การสั่งใช้ทำความดีและห้ามปรามความชั่วอันนี้คือทั้งหมดก็คือความดี นะความดีต่างๆนะให้ได้ทำกันใน10วันแรกอันนี้ในของเดือนซุลฮิจญะห์ และก็เช่นเดียวกันอีกนะใครที่มีความสามารถในการทำ เชือดอัลอาฎอฮีหรือว่าการเชือดกุรบานนั้น ก็ให้ทำใน วันอีดใน วันอีดอัลอัฎฮานี้นะพี่น้อง จนกระทั่งถึงวันที่13ของเดือนซุลฮิจญะห์นะ นั่นคือเวลาเชือด เนื้อกุรบานเริ่มตั้งแต่วันอีดวันที่10ถึงวันที่13ของ เดือนซุลฮิจญะห์ และก็ให้มากไปกับการซิกรุลลอฮ์อันนี้คือพิเศษอีกพี่น้องการซิกรุลลอฮ์โดยเฉพาะการตักบีร นะให้มากไปกับการตักบีรใน10วันแรกนี้นะให้มากนั่นคือตักบีร มุตลักนั่นนะโดยรวมมันให้ส่งเสริมให้ตักบีรตั้งแต่ เข้ามาตั้งแต่วัน10วันแรกให้มาไปกับการซิกรุลลอฮ์และการตักบีร โดยเฉพาะมีในหะดีษหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งเสริมให้มากไปกับการซิกรุลลอฮ์ใน10วันนี้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวใน ซอฮีห์ในสายรายงานของ อิหม่ามอะห์มัด นะจาก ที่ได้รายงานมานั่นก็คือ จากอับดุลลอฮ์บินอุมัรจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีได้กล่าวว่ามามินอัยยามินอะอซะมุอินดัลลอฮ์ วะลาอะฮับบะอิลัยฮิ อัลอามัลุฟีฮินนะมินฮาซิลอัยยามิลอัชร ไม่มีวันใดที่จะยิ่งใหญ่ณที่อัลลอฮ์ และก็มีการงานที่พระองค์ทรงรักมากที่สุดมากไปกว่า10วันนี้นั่นคือ10วันของซุลฮิจญะห์ ท่านนบีกล่าวหลังจากนั้นบอกฟะอักซิรูมินัตตะฮลีลวัตตักบีร วัตตะฮมีด ดังนั้นพวกท่านทั้งหลายก็จงมากไปกับการตะฮลีล การกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์การตักบีร นะอัลลอฮุอักบัร นะให้กล่าวให้มากๆและก็อัตตะฮมีดก็คืออัลฮัมดุลิลลาห์ อันนี้คือซิกรุลลอฮ์พี่น้องยิ่งใหญ่ นะซิกรุลลอฮ์นั้นยิ่งใหญ่ และก็เช่นเดียวกันอีกที่ การทำฮัจญ์นั่นนะพี่น้องทั้งหมดก็เพื่อซิกรุลลอฮ์ ดังที่มีในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนะมาจุอิลัตตะวาฟุ บิลบัยติวะบัยนัศศอฟาวัลมารวะติ วะรมยุลจิมาร์ ลิอิกามะติซิกริลลาห์ แท้จริงแล้ว ที่ถูกสั่งให้การทำการตะวาฟ และระหว่าง ตะวาฟบ้านของอัลลอฮ์และก็ซะอีระหว่างซอฟาและก็มารวะห์ และก็ขว้างเสาหินนั่นน่ะก็เพื่อที่จะให้มีการรำลึกถึงอัลลอฮ์ อัลลอฮ์นั่นคือพี่น้องรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เช่นเดียวกันอีกในฤดูฮัจญ์ ทั้งหมดนั่นน่ะที่อัลลอฮ์กล่าวว่าอัซซินฟินนาซิบิลฮัจญ์ยะตูกะริจาละ จงเรียกร้องผู้คนมาทำฮัจญ์เถิดอัลลอฮ์สั่งให้ท่านนบีอิบรอฮีม ผู้คนก็จะมาเดินมาหาเจ้า วะอะลากุลลิฎามิริยะตีนะมินกุลลิฟัจญินอามีก แล้วก็เช่นเดียวกันบนยานพาหนะ บนปศุสัตว์เดี๋ยวนี้ก็มีรถรา จะมาทุกทั่วทุกสารทิศ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ผู้คนมาทำฮัจญ์กันพี่น้อง นั่นคือตั้งแต่สมัยนบีอิบรอฮีม ยะตีนะมินกุลิฟัจลิยัชฮะดูมานาฟิอะละฮุมเพื่อที่พวกเขาจะมาเห็นถึงประโยชน์ที่พวกเขาจะได้รับ วะยัซกุรุสมัลลอฮิฟีอัยยามิมมะลูมาต และเพื่อที่จะให้พวกเขารำลึกถึงอัลลอฮ์ อัลลอฮ์นี่พี่น้อง และเพื่อที่จะให้พวกเขารำลึกถึงพระนามของพระองค์ ลิยัซกุรุสมัลลอฮิฟีอัยยามิม มะลูมาตในวันที่เป็นที่รู้ๆกันนั่นก็คือ10วันของซุลฮิจญะห์10วันแรกของ ซุลฮิจญะห์นั่นคือให้มากไปกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ และเช่นเดียวกันอีกนะสำหรับคนที่ทำฮัจญ์ และก็คนที่ไม่ทำฮัจญ์ก็เช่นเดียวกัน นั่นในวันอีดแล้วก็อีก3วันนั่นน่ะ ก็ให้มากไปกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่าวะซกุรุลลอฮะฟีอัยยามิมมะดูดาต จงรำลึกถึงอัลลอฮ์เถิด ในวันเวลาที่มัน มีข้อจำกัด เวลาที่น้อยนิดอันนั้น นั่นคือมะดูดาต อันนี้คือให้รำลึกถึงอัลลอฮ์โดยรวม และก็เช่นเดียวกันอีกพี่น้องลองดูว่าที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้สั่งให้เราทำอามัลอิบาดะห์นั้นนะให้เพื่อให้รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สั่งให้มีการละหมาดเพื่อรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ เอาไว้ ที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่า วะอะกิมิสศอลาตะลิซิกรีและก็จง ละหมาดนั้นเพื่อรำลึกถึงข้า นะจงยืนละหมาดเพื่อรำลึกถึงข้าวะอะกิมิสศอลาตะ ลิซิกรี และก็เช่นเดียวกันการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความประเสริฐมากมาย นะอัลลอฮ์กล่าวว่าวะลาซิกรุลลอฮิอักบัรลองดูการรำลึกถึงอัลลอฮ์นั้นยิ่งใหญ่ที่สุด และการรำลึกถึงอัลลอฮ์ถือเป็นการขอบคุณต่อพระองค์ ที่พระองค์จะเพิ่มความดีให้พี่น้องใครที่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์คนที่มากไปกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์นั่นน่ะถือคนนั้นก็คือคนที่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ รำลึกถึงเนืมะต่อพระองค์แล้วมันขอบคุณต่อพระองค์ ดังนั้นก็จงมากไปกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากไปกับการตัสบีห์ตะฮมีดนะตะฮลีลและก็ตักบีร อันนี้คือ การรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็ท่านนบีก็ได้กล่าวในความประเสริฐในหลายๆหะดีษนะพี่น้องการรำลึกถึงอัลลอฮ์นั่นนะ อย่างเช่นที่ท่านนบีได้กล่าวว่า ซะบะกัลมุฟัรริดูน พวกมุฟัรริดูนนั้นนะได้ล้ำหน้าไปแล้ว นะได้ ชนะไปแล้วมาอย่างนั้น นะได้แซงหน้าไปแล้ว ความประเสริฐของพวกเขานะถ้าบรรดาซอฮาบะห์ก็ถามว่าใครหรือโอรอซูลุลลอฮ์ วะมัลมุฟัรริดูน ยารอซูลุลลอฮ์พวกใครหรือมุฟัรริดูนอะไรหรือหมายถึงใครท่านนบีก็กล่าวว่าอัลซากิรูนัลลอฮะกะซีรันวัซซากิรอต ผู้ที่รำลึกถึงอัลลอฮ์อย่างมากมายทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิง รำลึกถึงอัลลอฮ์ให้มากมายพี่น้อง แล้วก็ท่านนบีก็ยังกล่าวในหะดีษนึงบอกว่า อะลาอุคบิรุกุมบิค็อยริอามาลิกุมวะอัซกาฮาอินดะมะลีกิกุม วะอัรฟะอะฮา ฟีดะรญาติกุม เอาไหมฉันจะบอกถึงพวกท่านถึงการงานที่ ดีที่สุด ของพวกท่านและมันเป็นความประเสริฐที่สุดนะอัลลอฮ์มาลีก นะเจ้านายของพวกเจ้าหมายถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและจะยกระดับสูงที่สุดให้แก่พวกเจ้านั้นนะ วะค็อยรุลละกุมมินอินฟากิซซะฮบิวัลวะริกและก็ดีกว่าที่พวกท่านทั้งหลายจะไปบริจาคเงินหรือบริจาคทองอีก โดยซ้ำ วะค็อยรุลละกุมมินอันตัลกออะดูวะกุมฟะยัดริบูอานะกะกุม วะตัดริบูอานะกะฮุมและก็ดีกว่าการที่พวกท่านทั้งหลายออกญิฮาดซะอีก ที่ออกไปต่อสู้กับศัตรู ฆ่าฟันกันนะ ตัดคอพวกเขาหรือว่าพวกเขามาตัดคอพวกท่าน อัลลอฮ์นี่ ท่านนบีก็กล่าวว่ากอลูบะลายารอซูลุลลอฮ์เอาสิรอซูลุลลอฮ์อะไรหรือท่านนบีก็บอกว่าซิกรุลลอฮิตะอาลา การรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันคือยิ่งใหญ่ที่สุดพี่น้อง การรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความประเสริฐ เป็นสาเหตุที่จะให้อัลลอฮ์รำลึกถึงพวกเรา ฟัซกุรูนีอัซกุรกุมพวกท่านทั้งหลายจงรำลึกถึงข้าเถิดและข้าก็จะรำลึกถึงพวกเจ้า เป็นสาเหตุที่จะให้อัลลอฮ์ประทานเราะห์มะห์ นะความเมตตาสำหรับผู้ที่รำลึกถึงอัลลอฮ์อย่างมากมาย วะซากิรีนอัลลอฮ์กะซีรวะซากิรอตอะอัดดัลลอฮุละฮุมมัฆฟิเราะตัน วะอัจรันอะซีมา บรรดาผู้ที่รำลึกถึงอัลลอฮ์มากมายทั้งผู้ชายและผู้หญิง อัลลอฮ์จะเตรียมให้กับพวกเขาซึ่งรางวัลอันยิ่งใหญ่ เตรียมให้พวกเขาซึ่ง ผลการอภัยโทษให้ละฮุมมัฆฟิเราะห์วะอัจรันอะซีมา และการรางวัลอันยิ่งใหญ่ อัลลอฮ์นี่คือ ให้มากไปกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์มากมายจากความประเสริฐของการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็เช่นเดียวกันมีการตักบีรพี่น้องนะ สุนนะห์ก็ให้มีการตักบีรสุนนะห์มีการตักบีรอีกนั่นก็คือสำหรับคนทำฮัจญ์นั้นนะ หลังจากตักบีรโดยรวมแล้วนะคือมีการตักบีรแต่ว่าส่งเสริมสุนนะห์อีกนั่นก็คือ หลังจากละหมาดฟัรดู ให้กับคนทำฮัจญ์นั่นคือตั้งแต่วันอีด นะตั้งแต่วันอีดเลย นั่นคือ ให้กับ คนที่ทำฮัจญ์ ตั้งแต่วัน วันอีดนะพี่น้องส่วนคนที่ไม่ทำฮัจญ์พี่น้อง ส่งเสริมให้ทำตั้งแต่นู้นเลยมีรายงานว่าท่านนบีก็เริ่มตักบีร วันอาราฟะห์ ก็ได้ และก็หลังจากนั้นก็วันอีด และก็อีก3วันหลังจากนั้น นะถึงวันที่13นะหลังจากตกดินอันนั้นคือให้ตักบีร ทุกหลังละหมาดฟัรดู นะเป็นการส่งเสริมอีกเช่นเดียวกันมากขึ้นไปอีกอันนี้คือพี่น้องนะให้เรา ได้มีการ ขยันขันแข็งกันทำความดี ในการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ทำดีอื่นๆก็ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเรา ได้รับความดีงาม ให้พระองค์ให้เมตตาแก่พวกเราให้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความสำเร็จและก็เตาฟีกให้แก่พวกเรา นะเรานั้นพี่น้องที่รักษาทั้งหลายหวังจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูเพียงองค์เดียว จากความดีงาม และขอจากพระองค์นะให้พระองค์ทรงประทานความดีงามแก่พวกเรา ขอให้พระองค์ทรงเมตตาแก่พวกเราให้ฮิดายะห์แก่พวกเราให้ความรู้ที่มีประโยชน์แก่พวกเรา ตอบรับอามานที่ดีของพวกเราและก็อภัยโทษจากสิ่งที่ผิดพลาดทั้งหลาย และขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ ทรงประทานความสุขความสำเร็จความดีงามทั้งหลาย ให้แก่พวกเราทั้งโลกนี้และโลกหน้าด้วย ก็วันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้วัลลอฮุอาลัม วะศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์